ยกมือสูงสูง ไหนยกมือสูงสูง หัวอยู่ไหน ไหนจับหัว ไหนจับหู หูอยู่ไหน รถไฟ
รถไฟ
อาบน้ำ
อาบน้ำ
ฝนตก
ฝนตก
การตรวจประเมินระดับการได้ยินเนี่ยของที่โรงพยาบาลของเราเนี่ยนะคะก็มีเครื่องมือที่ตรวจประเมินได้ตั้งแต่เด็กในระดับแรกเกิดเลยกลุ่มเด็กเล็กเนี่ยจะไม่เหมือนกับผู้ใหญ่ที่เราจะบอกโอเคได้ยินเสียงปี๊บปี๊บยกมือนะคะอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ถ้าเป็นเด็กโตหน่อยพอทำได้แต่ถ้าเป็นเด็กเล็กมากเนี่ยเขาจะตอบสนองอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเครื่องที่จะตรวจอย่างเช่นปล่อยเสียงเข้าไป เสียงจากด้านขวาเสียงจากด้านซ้ายเมื่อได้ยินเสียงแล้วให้น้องหันไปมีตุ๊กตามีแสงไฟเพื่อที่จะให้เป็นรางวัลแล้วก็ทำการตรวจระดับการได้ยินในความถี่ต่างๆต่อไปหรือปล่อยเสียงเข้ามาแล้วมีแผ่นอิเล็กโทรดมาแปะที่บริเวณสมองแล้วดูซิว่าเสียงเนี่ยกระตุ้นคลื่นสมองขึ้นมาได้หรือเปล่าในลักษณะนี้ก็สามารถทำได้ในเด็กที่เล็กมากนะคะถ้าเด็กโตขึ้นมาหน่อยสามารถทำตามสั่งได้บ้างเราก็มีการทำการตรวจเบื้องต้นได้อย่างเช่นให้น้องนั่งที่เก้าอี้ใส่หูฟังสองข้างละเราก็จะประเมินการได้ยินแยกกันได้เลยหูซ้ายหูขวาถ้าได้ยินเสียงปี๊บปูดแล้วก็เอาของเนี่ยใส่ลงในถังในช่องต่างๆได้เพื่อที่เราจะได้วัดระดับการได้ยินในความถี่ต่างๆให้ออกมาได้ละเอียดที่สุดไล่ตั้งแต่ความถี่ต่ำหรือว่าเสียงทุ้มไปจนถึงความถี่สูงหรือว่าจุดเสียงแหลมนะคะเพราะว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยระดับการได้ยินของแต่ละความถี่เนี่ยสูญเสียไปไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลรักษาแก้ไข ก็จะแตกต่างกันไปด้วยจริงๆแล้วเนี่ยนะคะทางองค์กรอนามัยโลกเนี่ย ได้มีความกังวลอยู่แล้วเกี่ยวกับระดับในเรื่องของปัญหาการได้ยินในเด็กเพราะว่าเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่า 60% ของปัญหาการได้ยินในเด็กเนี่ยเป็นปัญหาที่สามารถป้องกันและรักษาแก้ไขได้โดยสำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะคะก็คือการป้องกันไม่ให้เด็กๆเนี่ยเกิดปัญหาการได้ยินการป้องกันอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นป้องกันไม่ให้ลูกหลานของเราเนี่ยไปเจอเสียงดังมากๆอย่างเช่นเสียงประทัดเสียงปืนเสียงดนตรีเสียงคอนเสิร์ตที่ดังมากๆพวกนี้ค่ะสามารถที่จะทำลายประสาทหูของลูกเนี่ยให้เกิดประสาทหูเสื่อมก่อนวัยอันควรได้หลายๆคนอาจจะคิดว่าโอ้หูตึงนี่ต้องอายุ 40-50 แล้วหรือเปล่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะปัญหาหูตึงเนี่ยพบในเด็กที่อายุน้อยลงมากๆเนื่องจากการเจอเสียงดังมากๆเหล่านี้ทั้งหูฟังในลักษณะต่างๆเนี่ยค่ะก็ต้องระวังให้มากประเด็นปัจจัยข้อ2เลยที่ทำให้เกิดปัญหาการได้ยินเยอะในเด็กก็คือในเรื่องของปัญหาการติดเชื้อที่บางครั้งเนี่ยเด็กเอาไม้อะไรต่างๆไปแยงหูทำให้เกิดบาดแผล เยื่อแก้วหูทะลุ การติดเชื้อมีหูน้ำหนวก เป็นหนองติดเชื้อลักษณะเหล่านี้เนี่ยนะคะ ตัวหนองเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ระดับการได้ยินเนี่ยมีปัญหา แล้วก็ทำให้เส้นประสาทหูเนี่ยมีปัญหาไปได้ เด็กก็จะมีปัญหาในเรื่องของการได้ยินได้เหมือนกัน พวกนี้ค่ะเป็นสิ่งง่ายๆเลยที่เราเนี่ยสามารถที่จะป้องกันแล้วก็ดูแลระดับการได้ยินของลูกหลานของเราได้ เพื่อที่จะไม่ทำให้เกิดปัญหาว่าโอ้กลายเป็นว่าเขามีปัญหาในเรื่องของการสูญเสียการได้ยินไปแล้วนะคะแต่สมมติว่าเราป้องกันทุกวิถีทางแล้ว แต่ว่าก็ยังมีเหมือนกันในกรณีที่เด็กๆหลายๆคนเนี่ยเขามีปัญหาการได้ยินที่เกิดจากในเรื่องของพันธุกรรม เป็นมาตั้งแต่กำเนิดเลย มีปัญหาการได้ยินตั้งแต่แรกคลอด พวกนี้ก็ยังมีเหมือนกันค่ะ ในลักษณะอย่างนี้เนี่ยการรักษาการแก้ไขเนี่ยเราก็จะมุ่งเน้นที่จะทำให้ระดับการได้ยินของน้องเนี่ยได้รับการกระตุ้นให้กลับมาใกล้เคียงกับเด็กปกติให้มากที่สุดเพื่อที่จะทำให้พัฒนาการด้านภาษา พัฒนาการด้านการสื่อสารของน้องเนี่ยกลับมาใกล้เคียงกับคนปกติ สามารถพูดสื่อสารโดยใช้ภาษาพูดได้ สามารถที่จะเข้าเรียนในโรงเรียนเหมือนกับคนปกติได้ สื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่กับเพื่อนๆและคุณครูที่โรงเรียนได้อย่างมากที่สุด เพื่อให้น้องเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดในระยะยาว ปัญหาการได้ยินเนี่ยก็เกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยเข้ามาพบกับคุณหมอเฉพาะทางด้านหูคอจมูกตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยนะคะ คุณหมอก็จะได้ทำการประเมินดูว่าปัญหาการได้ยินของลูกของเราเนี่ยเกิดจากที่ส่วนไหน ถ้าสมมติว่าเกิดจากการติดเชื้อมีหนองไหลก็จะได้ให้ยารักษาฆ่าเชื้อโรคอะไรต่างๆไป หรือถ้าเกิดจากว่ามีปัญหาประสาทหูเนี่ยมีการผิดปกติไปแล้วจะต้องได้รับการกระตุ้นการได้ยินต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของเครื่องช่วยฟังเพื่อกระตุ้นการได้ยินของความถี่ต่างๆที่สูญเสียไปให้กลับมาเท่ากับคนปกติ หรือถ้าเกิดว่าน้องสูญเสียระดับการได้ยินไปมากก็อาจจะเป็นในเรื่องของการผ่าตัดฝังประสาทหูเทียม โดยการรักษาทั้งหมดเนี่ยนะคะก็จะต้องได้รับการตรวจประเมินก่อนจากคุณหมอเฉพาะทางด้านหูคอจมูกที่มีความรู้แล้วก็ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการดูแลปัญหาการได้ยินในเด็กค่ะการตรวจประเมินนะคะสำหรับน้องๆที่มีปัญหาในเรื่องการได้ยินเนี่ยแรกเริ่มเลยแล้วก็ส่องดูหูก่อน ในบางเคสในน้องบางคนเนี่ยอาจจะมีขี้หูอุดเต็มช่องรูหูเลยทำให้เสียงเนี่ยไม่สามารถเข้าไปผ่านเข้าไปที่เยื่อแก้วหูได้ หรือของบางคนเขาเอาลูกปัดเอาอะไรต่างๆเนี่ยใส่ไว้ในช่องหู อย่างนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้มีปัญหาติดเชื้อตามมามีบาดแผลในหู แล้วก็ตัวลูกปัดเมล็ดผลไม้ต่างๆเนี่ยที่อุดอยู่ในหูเนี่ยก็อาจจะมีเน่าเหม็นติดเชื้อได้พวกนั้นเนี่ยค่ะเราก็จะต้องทำความสะอาดดูดทำความสะอาดให้ยาให้รักษาให้หาย เพื่อให้เสียงเนี่ยเข้าไปสู่เยื่อแก้วหู แล้วก็เข้าไปสู่การแปลผลของสมองได้ชัดเจนขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีการดูในช่องปากในช่องจมูก น้องๆหลายคนถ้าเกิดว่ามีปัญหาในเรื่องของภูมิแพ้คัดจมูกน้ำมูกไหลอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะน้ำมูกเนี่ยก็จะสามารถที่จะเข้าไปค้างอยู่ในบริเวณช่องของหูชั้นกลาง แล้วก็จะทำให้การได้ยินเนี่ยไม่ค่อยชัดเจน เพราะว่ามีน้ำมูก เหล่านี้เนี่ยขวางการนำเสียงเข้าไปสู่การแปลผลของหูชั้นในแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ถ้าเจอในลักษณะนี้เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะให้ยาในเรื่องของช่วยในการลดน้ำมูกต่างๆ หรือว่าถ้าเกิดว่าหลายๆคนเนี่ยนานไปแล้วเนี่ยยังมีน้ำมูกค้างอยู่ไม่หายเลย เริ่มที่จะมีปัญหาในการฟังในเรื่องการพัฒนาภาษาแล้วเนี่ยหมอก็จะพิจารณาในเรื่องของการทำการผ่าตัดเจาะระบายน้ำที่ค้างอยู่ในหูชั้นกลางออก เพื่อให้น้องเนี่ยมีระดับการได้ยินที่กลับมาชัดเจนมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ